ไหว้พระเก้าวัดสไตล์หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับหลายท่านนะฮะก็สอบถามมาว่าหมอกฤษณ์หมอกฤษณ์นิยมไปไหว้พระที่ไหนไหว้กี่วัดไหว้อย่างไรคลิปนี้จะเป็นคำตอบว่าเวลาผมไปไหว้พระผมก็มักจะไปไหว้พระเก้าวัดซึ่งเก้าวัดเนี่ยมันก็หมายถึงความก้าวหน้าและวัดเองก็เป็นลักษณะของหน่วยวัดก็หมายถึงว่าวัดกี่ครั้งก็ก้าวหน้าทุกครั้งไม่ว่าจะประเมินอย่างไรก็มีแต่ความก้าวหน้าไม่ถดถอยเลยนะครับเลขเก้าเป็นเลขมงคลเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณด้วยครับเพราะฉะนั้นการไหว้พระเก้าวัดจึงนิยมกันมากสำหรับผู้ที่ทำบุญนะครับแต่หลายคนก็จะสอบถามว่าแล้วหมอกฤษณ์ไปไหว้พระเก้าวัดที่ไหนวันนี้ผมจะมาบอกเลยครับว่าเก้าสถานที่ที่ผมมักจะไปไหว้ซึ่งปีหนึ่งผมจะไปไหว้ส่วนตัวประมาณสามครั้งห้าครั้งต่อปีด้วยกันเอาล่ะอยากรู้ใช่ไหมฮะว่าหมอกฤษณ์ไปไหว้พระเก้าวัดที่ไหนเรามาฟังกันเลยครับเวลาผมไปไหว้พระเก้าวัดผมก็จะเริ่มต้นจากวัดที่ความหมายที่เป็นมงคลสำหรับวัดแรกเลยนะครับที่ผมจะไปไหว้ก็คือวัดสุทัศน์จริงๆคติของการไหว้วัดสุทัศน์เนี่ยเขาบอกว่าไหว้พระวัดสุทัศน์จะมีวิสัยทัศน์ที่ดีและกว้างไกลมองเห็นอะไรตามเป็นจริงไม่ถูกหลอกถูกลวงถูกโกงเพราะใครจะโกงเราก็มองเห็นมีการมองเห็นที่ดีที่ประเสริฐจะลงทุนทำกิจการการงานอะไรก็จะมองเห็นลู่ทางที่เจริญใครจะมาหลอกลวงเราเราก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่าเราจะถูกหลอกลวงแล้วยังมีเสน่ห์แก่คนทั่วไปด้วยสำหรับสถานที่ที่สองนะครับก็คือศาลเจ้าพ่อเสือจะเสริมอำนาจบารมีให้กับชีวิตคนที่ทำงานมีลูกน้องบริวารไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือจะทำให้มีอำนาจตบะเดชะครับสถานที่ที่สามครับวัดชนะสงครามอยู่ฝั่งตรงข้ามต่อข้อสารนะครับชื่อเนี่ยบอกชัดเจนครับว่าชนะสงครามชนะคดีความชนะการต่อสู้แข่งขันต่างๆชนะอุปสรรคเพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆก็จะพ่ายแพ้มีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งการแข่งขันคดีความก็จะชนะเมื่อมาไหว้ขอพรที่นี้นะครับสถานที่ที่สี่ก็คือศาลหลักเมืองก็ชัดเจนเป็นหลักเมืองหลักทองหลักชัยเพราะว่าการไหว้หลักเมืองถือว่าเป็นการตรัสเคราะห์ต่อชะตาเสริมวาสนาบารมีให้มีความมั่นคงเป็นหลักแก่ชีวิตครับสถานที่ที่ห้าครับคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วเพราะว่าการไหว้วัดพระแก้วถือว่าเป็นการไหว้สิ่งที่เป็นศูนย์กลางเราก็จะได้เป็นใหญ่เป็นประธานในที่ทั้งปวงและการไหว้พระแก้วมรกตก็จะทำให้แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาตลอดปีสถานที่ที่หกครับคือวัดเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพนะครับก็จะเหมือนล่มโพล่มไทรเราก็จะมีที่พึ่งที่อาศัยมีความสงบร่มเย็นเขาบอกนะครับว่าไหว้พระนอนที่วัดโพสงบสุขร่มเย็นอยู่ดีกินดีตลอดปีนี่คือความเชื่อนะครับวัดที่เจ็ดครับคือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่ากัลยาณมิตรคนเราจะทำธุรกิจหรือแม้แต่ชีวิตคู่หรือแม้แต่จะทำงานหรือกิจการใดๆก็แล้วแต่ครับถ้าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีเราก็จะประสบความสำเร็จครับแล้วก็การไหว้พระประธานคือหลวงพ่อซัมปอกงจะโชคดีมีการเดินทางที่ดีใครที่ไปทำเกี่ยวกับวีซ่าหรืออยากจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่สำเร็จหรือมีกิจการการงานที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลค้าขายกับต่างถิ่นแดนไกลมาไหว้วัดกัลยาณมิตรฮะไหว้หลวงพ่อโต ซัมปอกงจะเกื้อหนุนให้ดวงชะตาของคุณดีมากๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยครับต่อมาลำดับที่แปดครับวัดอรุณราชวรารามชื่อก็บอกแล้วนะฮะว่าวัดอรุณก็หมายถึงวันใหม่การเริ่มต้นใหม่ๆกระทำสิ่งอะไรก็เจริญรุ่งเรืองสว่างไสวคติโบราณก็บอกว่าไหว้พระวัดอรุณชีวิตรุ่งโรจน์ทุกวันคืนต่อมาวัดสุดท้ายครับก็คือวัดระฆังโฆสิตารามอันนี้ผมศรัทธาส่วนตัวในพระสมเด็จพระระฆังแล้วก็สมเด็จพระอาจารย์โตด้วยพระคาถาชินบัญชรนะครับเขาบอกนะครับว่าการไหว้วัดระฆังเนี่ยจะมีคนนิยมชมชื่นมีชื่อเสียงโด่งดังตลอดปีนะครับเอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่าวัดแรกต้องไหว้อะไรบ้างอันนี้เคล็ดลับเลยนะฮะหนึ่งเลยนะครับวัดสุทัศน์ให้คุณเริ่มจากการสักการะพระศรีศากยมุนีด้วยธูปสามดอกเทียนสองเล่มดอกบัวหรือพวงมาลัยและออกมาจากวัดเดินเข้าซอยทางซ้ายของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเดินไปจนสุดจะถึงศาลเจ้าพ่อเสือเมื่อคุณสักการะเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่ทับทิมคุณสักการะด้วยธูปสิบแปดดอกปักหกกระถางก็คือกระถางละสามดอกเทียนแดงหนึ่งคู่พวงมาลัยหนึ่งพวงเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณไปต่อที่วัดชนะสงครามสักการะพระประธานในพระอุโบสถและพระพุทธรูปสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถด้วยธูปห้าดอกเทียนหนึ่งเล่มดอกบัวหนึ่งดอกเสร็จแล้วเดินย้อนเสร็จแล้วให้คุณมาที่ท้องสนามหลวงครับและเข้าไปสักการะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกลองและก็ไหว้เสาหลักเมืององค์จำลองด้วยธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มผ้าแพรสามสีและดอกบัวก่อนไหว้องค์จริงด้วยพวงมาลัยต่อมาครับให้เราไปที่วัดพระแก้วสักการะพระแก้วมรกตด้วยธูปเทียนดอกบัวคู่เสร็จแล้วเดินอ้อมประตูมาประมาณสิบห้านาทีจะถึงวัดโพคือวัดโพนี่อยู่ติดกับวัดพระแก้วเลยนะครับให้คุณไปไหว้พระพุทธไสยาสน์หรือพระพุทธเจ้าปางนอนด้วยธูปเก้าดอกเทียนแดงคู่ทองคำเปลวสิบเอ็ดแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณข้ามฟากไปที่วัดระฆังโฆสิตารามสักการะสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและพระประธานด้วยธูปสามดอกเทียนคู่ทองคำเปลวสามแผ่นและสุกถาชินบัญชรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวคุณเองด้วยนะครับจากนั้นนะครับให้คุณไปที่วัดอรุณสักการะพระประธานด้วยธูปสามดอกเทียนคู่เดินทักษิณาวัดรอบพระปางวัดอรุณสามรอบเป็นอันเสร็จต่อมาครับอันดับสุดท้ายเลยคือไปที่วัดกัลยาณมิตรไหว้พระประธานหรือหลวงพ่อโตซัมปอกงด้วยธูปสามดอกเทียนแดงคู่และเคล็ดสำคัญจะอยู่ตรงระฆังโบราณให้คุณไปเคาะระฆังโบราณเท่ากับอายุของคุณบวกไปด้วยสองและทุกครั้งที่เคาะให้พูดคำว่าเฮงก้องก็เฮงก้องก็เฮงเท่ากับจำนวนอายุคุณบวกสองครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเคล็ดการไหว้พระเก้าวัดเก้ามงคลโดยหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มแบบฉบับที่หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มทำครับก็เรียงลำดับให้แล้วนะว่าต้องไปไหว้วัดไหนก่อนแล้วก็มีวิธีไหว้อย่างไรก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะฮะแต่ท่านอยากจะเสริมดวงกับกฤษณ์คอนเฟิร์มที่ว่าปังปังปังด้วยเครื่องรางสุดยอดสายมูที่ตั้งใจทำให้ดีในดีนอกเลยทีเดียวฝากอุดหนุนกำไลกฤษณ์คอนเฟิร์มผมด้วยครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษณ์คอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่ ต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ